สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด 915 Tarot นะครับหมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวธาตุไฟธาตุไฟได้แก่ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 15 มิถุนายน ปี 2567หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับหมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทย วันที่เขาพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่พลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่พลังงาน 10 ใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ ดวงความรัก หมอโต๊ดขอดูพลังงานของพื้นดวงชะตา 10 ใบ เป็นพลังงานของไพ่เซวิติคอร์สหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานของหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอเช็คพลังงานของพื้นดวงชะตาของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ใบแรก เป็นพลังงานของการติดต่อการสื่อสาร นะอาจที่มีพลังงานการความมุ่งมั่นความตั้งใจในการทำงานของคุณในช่วงนี้ก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของ1เหรียญสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ โชคดีที่กำลังที่จะเข้ามาให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูโอกาสแห่งการเริ่มต้นที่ดีของคุณนะครับ เป็นไพ่พลังงานของไพ่คามา การหลุดพ้นการตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณ หรือมีพลังงานการพบเจอคู่คนที่คุ้นเคย พบเจอคู่สัญญา พบเจอคู่คนที่เป็นอดีตกันมาก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่10เหรียญ ความมั่งคั่งความมั่นคงทรัพย์สินเงินทอง เงินเก็บที่เพิ่มพูนของคุณก็ได้ การโฟกัสถึงเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินในช่วงนี้ของคุณนะครับ มีไพ่พลังงานของ10ไม้เท้า ความทุ่มเทความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมา คุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับใครแล้ว คุณทุ่มเทเต็มที่ หรือมีพลังงานการที่เรามีความรับผิดชอบ การแบกภาระหน้าที่ต่างๆ ในตัวของเราเอง ในสิ่งที่เราทุ่มเท ในสิ่งที่เราตั้งใจสู่เป้าหมายแห่งเส้นทางแห่งวันเวลาข้างหน้าของเราก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่คิงถือดาบ มีพลังงานของคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านทหารตำรวจ หรือการที่เราอาจที่จะมีพลังงานความเข้มแข็งความชัดเจนความเด็ดเดี่ยวในตัวของเราเอง เป็นไพ่พลังงานความเป็นผู้นำครอบครัวก็ได้ เป็นพลังงานของคนที่เป็นผู้นำตัวของตัวเองก็ได้นะครับ เป็นไพ่แห่งความเข้มแข็ง ปัญหาที่จะเคยผ่านกับปัญหาเรื่องราวต่างๆ คุณเป็นคนที่เก่งนะ มีพลังงานของการฝ่าฟันกับสิ่งต่างๆมาเยอะนะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่เดอะซาโดซาน ความรุ่มหลงความหลอกลวง มีพลังงานแห่งความหลอกลวงกับอดีตที่ผ่านมา หรือยังลืมใครไม่ได้ หรือยังคิดถึงใครบางคนอยู่ก็ได้ ยังตัดกับคนคนหนึ่งไม่ขาด เพราะยังมีพลังงานของความเป็นมีทรัพย์สินร่วมกัน มี ลูกด้วยกันแล้วก็ได้กับอดีตที่ผ่านมา อาจที่จะมีพลังงานการที่เราโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง มองถึงอนาคตความตั้งใจความมุ่งมั่นในสิ่งต่างๆ มีไพ่พลังงานของไพ่ Knight of Pentacles เนี่ยเป็นคนที่ชอบวางแบบแผน เป็นคนที่ชอบวางแนวคิดให้กับตัวเอง สิ่งใหม่ๆ เป็นคนที่ชอบเสี่ยงในวันเวลาข้างหน้าของคุณนะ ที่จะเป็นคนที่ กล้าได้กล้าเสียในตัวของคุณนะเป็นพลังงานการที่เราวางแบบแผนอย่างเป็นขั้นเป็นตอนในตัวของเราก็ได้นะครับเป็นไพ่พลังงานของไพ่ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสในความคิดอาจที่มีพลังงานของความอุปถัมภ์การช่วยเหลือการค้ำจุนในตัวของคุณมีพลังงานการดูแลการเอาใจใส่ท่านใจไทยจะได้เจอพลังงานของ The Empress คนที่เข้ามาคอยสนับสนุนเกื้อกูล ให้แก่คุณนะครับมีไพ่พลังงานของไพ่ King of Wands ราชาถือไม้เท้าเป็นพลังงานแห่งความขยันความมุ่งมั่นราชาแห่งไฟเป็นคนที่ active ตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอเป็นคนที่มุมานะเป็นคนที่ขยันเป็นคนที่ตั้งใจในหน้าที่การงานของคุณก็ได้นะครับมีพลังงานของ1ดาบความจริงความชัดเจนการเคลียร์กับความรู้สึกการเข้มแข็งความชัดเจนในตัวของตัวเองหรือการที่ยอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไปอยู่ในปัจจุบันในสิ่งที่เราหวังในสิ่งที่ตั้งใจก็ได้นะครับการเคลียร์กับความรู้สึกในตัวของเราเองก็ได้นะครับเป็นไพ่พลังงานของการตื่นรู้การก้าวไปข้างหน้าในตัวของเราเองเหมือนการที่เราเคย ผ่านเรื่องราวต่างๆการมองย้อนไปในอดีตที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้นและคุณเป็นคนที่มองไปข้างหน้าในตัวของคุณแล้วก็ได้เป็นพลังงานแห่งการที่ยังมีไพ่แห่งความคิดถึงใครบางคนที่อยู่ในความคิดของคุณก็ได้นะครับเป็นไพ่พลังงานแห่งการที่ การปลดปล่อยแห่งความกังวลของคุณออกไปคำอธิษฐานขอพรของคุณกำลังที่จะเป็นจริง การโบยบินเหมือนการปลดปล่อยแห่งความเป็นอิสระการที่บินออกไปกับความรู้สึกที่คุณไปข้างหน้าของคุณก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของฮารากัตเป็นไพ่เหตุการณ์ที่ ไม่สามารถควบคุมได้ในช่วงนี้อาจที่จะมีการที่ผิดแผนไปบ้างมันก็คือพลังงานแห่งการที่เป็นบททดสอบของชีวิตของเรานะครับเป็นพลังงานแห่งการที่มีจิตใจที่เข้มแข็งขึ้นในตัวของคุณเองความที่คุณอาจที่จะไม่มีความกลัวในความรู้สึกของคุณแล้วก็ได้ความกังวลความลังเลนะมีไพ่ของหนึ่งดาบเนี่ยการกังวลการลังเลอะไรคุณจะสามารถตัดสินใจแล้วผ่านเรื่องราวต่างๆในตัวของคุณไปได้นะครับเป็นไพ่พลังงานของไพ่เซลติคอร์สไพ่10ใบดวงความรักเป็นยังไงบ้างนะมีไพ่พลังงานของคนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์คุณอาจที่จะพบเจอกันในสายออนไลน์สื่อสารกันก็ได้นะหรือมีพลังงานการที่มีคนที่แนะนำเพื่อนแนะนำให้เราได้มาพบเจอกันก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของคนคนนี้ที่เป็นพลังงานของความเข้มแข็ง และเคยผ่านเรื่องราวอุปสรรคต่างๆมาก็ได้นะมีพลังงานของการที่บางคนสมหวังบางคนไม่สมหวังนะครับอาจที่จะต้องเช็คสถานะดีๆเพราะมีพลังงานของไพ่เดวิลมีพลังงานของการพูดโกหกคำพูดหลอกลวงบางสิ่งบางอย่างอยู่ในช่วงนี้ของคุณก็ได้นะครับเป็นไพ่พลังงานของการเริ่มต้นสิ่งใหม่10เหรียญความมั่นคงความมั่งคั่งคนที่เข้ามามีพลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับมีพลังงานของคนที่เกิดวันศุกร์ก็ได้นะครับมีพลังงานของการที่เหมือนบุพเพนำพา คนที่คุ้นเคยเข้ามาสานสัมพันธ์ซึ่งกันและกันวางแบบแผนเป็นอนาคต กับคุณและเขาก็ได้นะขอดูพลังงานของไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก่อนนะครับ ดวงความรักกับอดีตที่ผ่านมานะขอดูพลังงานของอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ Page of Swords มีพลังงานความดื้อความรั้นความเอาแต่ใจ หรือมีพลังงานของคนที่นิสัยเหมือนเด็กๆ หรือมีพลังงานของคนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากัน ที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของ Strength ความแข็งแกร่งความเข้มแข็งชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เป็นคนที่ดูแลใครแล้ว พร้อมที่จะปกป้อง พร้อมที่จะดูแลกับคนที่คุณรักนะครับ ความมีเยื่อใยความอบอ้อมของคุณนะ มีไพ่พลังงานของไพ่คิงเหรียญ มีพลังงานของราชาถือเหรียญ ความมั่นคง ความมั่นคงในสิ่งต่างๆ ที่คุณมองไปข้างหน้าของคุณในอนาคตของคุณก็ได้ เป็นคนที่มั่นคงทางด้านการเงินก็ได้ หรือกับอดีตที่ผ่านมาคุณอาจที่จะเคย support กับคนคนหนึ่งก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานการมองไปข้างหน้า การวางแบบแผนการวางเป้าหมายให้กับตัวของตัวเอง หรือการที่ปลดปล่อยกับความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างกับอดีตที่ผ่านไป มองถึงอนาคตของเราก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของปัญหาความขัดแย้งที่เข้ามาลุมเร้าเรานะอาที่จะเป็นพลังงานของอดีตที่ผ่านมา มีคนที่เอาบุคคลที่ 3 เอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ เป็นพลังงานความร้อนรนความกังวลใจก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ Knight of Wands นะเป็นพลังงานการที่เราห่างกันไป การที่มีคนที่ต่างกันโดยระยะทางก็ได้นะครับ โอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ของคุณ นะมีพลังงานของโอกาสที่เริ่มต้นที่ดีที่สุด คือการเริ่มต้นที่รักตัวเอง การเอาใจใส่ตัวของเราเองนะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่5ถ้วย ความ ทุกข์ความเศร้าความเสียใจความผิดหวังที่มันล้มไปแล้วถ้วยที่มันล้มไปแล้วก็คืออารมณ์และความรู้สึกที่มันพังไปแล้ว คุณจะโฟกัสถึงถ้วยที่ยังไม่ได้ล้มก็คือความสุขและความอบอุ่นในตัวของเราเอง การดูแลตัวเอง การเอาใจใส่ตัวเอง การเห็นคุณเห็นค่าในตัวของคุณเอง7ถ้วยเป็นพลังงานของโอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆ ที่คุณจะเลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของตัวเอง หรือกับอดีตที่ผ่านมา มีคนที่มีตัวเลือกเยอะ มีคนที่มีตัวเลือกมากก็ได้ หรือมีพลังงานความฝันความหวังในสิ่งที่คุณหวังไว้ในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ คุณลงมือทำในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจนะครับ มีไพ่พลังงานของ9ดาบเป็นพลังงานความทิ่มแทงใจซึ่งกันและกัน มันยังมีบาดแผลในความรู้สึกในหัวใจ มีคนที่ทำอะไรลับหลังซึ่งกันและกัน มีความอ้างว้าง ความเหน็บหนาวคำพูดที่ทิ่มแทงใจซึ่งกันและกันก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของ3ดาบ เป็นพลังงานของคนที่ดึงเราไปตกอยู่ในสถานการณ์มือที่3ก็ได้ หรือมีพลังงานของคนคบแทรกคบซ้อนในความรู้สึกของคุณก็ได้นะ เป็นพลังงานของความทิ่มแทงหรือการที่ใช้คำพูดรุนแรงที่ทิ่มแทงใจ มันยังมีพลังงานของความรู้สึกที่เจ็บอยู่ในความรู้สึกลึกๆของคุณก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานของไพ่ The World เป็นพลังงานของไพ่ Major ใบสุดท้ายเป็นพลังงานของคนที่เกิดวันเสาร์ได้นะ เป็นไพ่แห่งการที่เรามีประสบการณ์แห่งการที่ผ่านมา ประสบการณ์จะทำให้เราเติบโตขึ้น จะทำให้เราเข้มแข็งขึ้นในการเรียนรู้กับสิ่งต่างๆ กับการที่เราจะเข้มแข็งให้กับตัวของเราเองก็ได้ ถามว่ามันยังรู้สึกเจ็บไหมมันยังมีบาดแผลในหัวใจในความรู้สึกในของคุณอยู่ก็ได้นะครับ ความโดดเดี่ยวความอ้างว้าง ในวันเวลาที่เรา เสียใจในวันเวลาที่เราผิดหวังเขาไม่เคยหันกลับมาเห็นคุณเห็นค่าไม่เคยหันกลับมาแคร์ซึ่งกันและกันในวันเวลาที่เรานิ่งในวันเวลาที่เราหยุดเดินตามใครสักคนหนึ่งไขว่คว้าหาใครสักคนหนึ่งจะมีคนที่ ตามหาหัวใจของเขาเองนะเป็นพลังงานของความนิ่งความโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองคนเก่าๆคิดได้ในวันเวลาที่สายคิดได้ในวันเวลาที่ไม่มีกันคิดทบทวนบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำไว้กับคุณในอดีตที่ผ่านมาของคุณก็ได้นะเป็นพลังงานการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยหรือการเรียนรู้กับนิสัยใจคอของคนคนหนึ่งมาแล้วก็ได้ในความรู้สึกตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่อาจที่จะเข้มแข็งขึ้นมองไปข้างหน้าการเรียนรู้หาความรู้ใหม่ๆในตัวของคุณก็ได้นะหรือคนเก่าๆเนี่ยอาจจะเป็นมีเกณฑ์ในอนาคตอาจจะติดต่อกลับมาสื่อสารพูดคุยกับคุณก็ได้ขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักกันใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่เขาต้องเคลียร์พลังงานของคนที่เป็นมือที่3ออกไปก่อนนะมีไพ่พลังงานของไพ่คุณคือคนที่ห่วงใยคุณคือคนที่ดูแลเขาดีที่สุดนะครับเป็นพลังงานของคนที่ คนอดีตอาจที่จะได้รับความทุกข์ความเศร้าความเสียใจความผิดหวังในความรู้สึกก็ได้กรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำใครทำอะไรไว้จะได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้นไม่มีใครแก้กรรมให้กับเราได้นะครับเราต้องแก้ที่ตัวของเราเองการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในตัวของเรานะครับการพบเจอคู่คนที่ใช่คนที่พร้อมที่จะมาเคียงข้างซึ่งกันและกันโอกาสแห่งชัยชนะไพ่ victory แห่งความสำเร็จหรือมีคนที่รอคนอดีตกลับเข้ามาเคลียร์ในความรู้สึกมันเหมือนไปต่อไม่ได้มันเหมือนกับไปไม่ถึงมันเหมือนยังติดแงกอยู่กับความคิดอยู่ว่าเขาจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับเราก็ได้หรือการที่เขาเป็นฝ่ายที่นิ่งเงียบหายไปเลยก็ได้นะอาจที่เป็นฝ่ายที่คุณอาจที่เป็นคนที่รอการที่มาชัดเจนเคลียร์ใจซึ่งกันและกันการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกัน Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาคนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปรอคนที่ใช่สำหรับเรารอวันเวลาที่เราได้พบเจอคนคนหนึ่งที่เปี่ยมล้นไปด้วยความรักเปี่ยมล้นไปด้วยความสุขเปี่ยมล้นไปด้วยความเอาใจใส่ต่างฝ่ายต่างมองตาและรู้ใจต่างฝ่ายต่างเห็นคุณเห็นค่าในหัวใจของคุณและเขานะเป็นการเวลานำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันนะครับเป็นพลังงานของอดีตที่ผ่านไปแล้วมันก็คงย้อนกลับไปไม่ได้อนาคตยังมาไม่ถึงคุณจะอยู่ในปัจจุบันที่เป็นของคุณนะครับโชคชะตาเปลี่ยนสิ่งต่างๆเปลี่ยนสิ่งดีๆกำลังที่จะเข้ามาให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะขอดูพลังงานของไพ่ ในปัจจุบันนะดวงความรักเป็นยังไงบ้างนะครับของคุณมีพลังงานของช่วงนี้ชาวธาตุไฟอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องงานความรับผิดชอบหน้าที่ต่างๆการแบกรับภาระต่างๆในช่วงนี้ของคุณก็ได้เป็นพลังงานความเข้มแข็งเป็นพลังงานการฝ่าฟันต่ออุปสรรคและปัญหาในช่วงนี้ของคุณนะครับมีไพ่พลังงานการที่เราอาจจะพบเจอคนที่เข้ามาคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนในช่วงนี้ก็ได้ท่าน จะได้เจอคนที่เหมือนมีพลังงานการที่มองเป้าหมายอนาคตไปด้วยกันนะครับขอดูพลังงานของในปัจจุบันของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ความรักเป็นยังไงบ้างนะดวงความรักของคุณนะมีพลังงานของไพ่ King of Cup เป็นพลังงานของคนที่มีเมตตาเป็นพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้หรือมีพลังงานของคนที่เอาใจเก่งหรือมีพลังงานการพบเจอคนที่เข้ามาเติมเต็มในหัวใจของคุณแล้วก็ได้เป็นคนที่มีความรู้สึกดีๆที่มอบให้ กับคุณนะมีไพ่พลังงานของ Strength ความเข้มแข็งความแข็งแกร่งเป็นไพ่พลังงานการที่เหมือนมีคนคนหนึ่งที่พร้อมที่จะดูแลพร้อมที่จะปกป้องคุณพร้อมที่จะก้าวเดินไปด้วยกันนะครับพร้อมที่จะเรียนรู้มีพลังงานของ7ถ้วยโอกาสต่างๆคุณจะเป็นคนที่เลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเองก็ได้นะมีพลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะมีพลังงานการที่เรามองไปข้างหน้าหรือมีพลังงานการที่เรามีความฝันต่างๆในตัวของเราเองก็ได้ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาเป็นไพ่พลังงานของคนที่เกิดวันพฤหัสก็ได้นะครับเป็นพลังงานของการที่เวลาหมุนไปเรื่อยๆคุณจะอยู่ในวันเวลาที่เป็นของคุณวันเวลาที่เราได้พบเจอใครสักคนหนึ่งแล้วด้วยเส้นของคุณด้วยความรู้สึกของคุณโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ของคุณที่เบ่งบานในหัวใจของคุณก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันเป็นพลังงานของความชั่งใจในความรู้สึกที่มีความเท่าเทียมนะมีไพ่พลังงานของ The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงสายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่คุณกับเขาได้พบเจอกันแล้วจะเป็นพลังงานของการที่เหมือนเราจะไขว่คว้า ความรู้สึกของคุณและเขาไว้นะมีพลังงานแห่งการที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์คุณจะไม่รีบร้อนกับความสัมพันธ์คุณจะเป็นการที่ค่อยๆเรียนรู้เพราะคุณเคยผิดหวังกับเรื่องกับอดีตที่ผ่านมากับเรื่องความรักของคุณก็ได้นะครับเป็นพลังงานของ The Magician เป็นพลังงานของความมีเสน่ห์ผู้รู้คนที่มีความสามารถคนที่ริเริ่มหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวของเราเองเป็นคนที่ชอบเรียนรู้เป็นคนที่เรียนรู้อะไรแล้วเรียนรู้ได้ไวนะครับเป็นพลังงานของดาวพุธความมีเสน่ห์คำพูดคำจาของคนคนหนึ่งที่มีเสน่ห์ในคำพูดคำจาของเขาก็ได้นะในช่วงนี้อาจที่จะเปิดเจอพลังงานของคนที่มีเสน่ห์ความโดดเด่นการเอาใจของเขาก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของไพ่ Queen of Wands นะราชินีถือไม้เท้านะมีไพ่พลังงานของเด็กถือไม้เท้าคนที่อายุน้อยกว่ากันก็ได้คนที่อายุแตกต่างกว่ากันก็ได้หรือการพบเจอกันในสายงานเดียวกับคุณก็ได้นะเป็นพลังงานของความเท่าเทียมเป็นพลังงานของความมุ่งมั่นนะมีพลังงานของโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่การเรียนรู้และการเริ่มต้นพัฒนาความรักในความสัมพันธ์ของคุณช่วงนี้ก็ได้ความผูกพันที่ค่อยๆเริ่มค่อยๆสร้างตัวค่อยๆบ่มเพาะกับความรู้สึก ของคุณและเขาก็ได้นะครับในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ มีพลังงานของสิ่งที่จะมีการที่เหมือนเราเป็นพลังงานของคนที่คุ้นเคยคู่คนที่เคยอธิษฐานพรหมลิขิตบุพเพสันนิวาสให้เราได้มาพบเจอกันคนที่สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันมาได้มาพบเจอคู่ เป็นกัลยาณมิตรการเริ่มต้นที่ดีของคุณและเขาก็ได้นะครับในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูดูพลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณก่อนนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขานะของคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะ มีพลังงานของไพ่5เหรียญนะเป็นพลังงานของความเหน็บหนาวความอ้างว้างความโดดเดี่ยวหรือมีพลังงานของความเข้าใจซึ่งกันและกันการพูดคุยของคุณนะที่จะมีคนที่เคยเสียใจมาเหมือนกันเคยทุกข์มาเหมือนกันเข้าใจในความรู้สึกของแต่ละคนก็ได้นะครับเป็นพลังงานของ Queen of Wands และราชินีถือไม้เท้าด้วยเซนส์ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณชาวธาตุไฟเป็นพลังงานของ Queen เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่มีเซนส์แรงในความรู้สึกในตัวของคุณคุณจะสัมผัสถึงความอบอุ่นของคนคนหนึ่งที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์คนที่อาจที่จะมีพลังงานความที่คนคนนี้อาจที่จะเป็นพลังงานของความกระตือรือร้นความมุ่งมั่นหรือคนที่ อยู่ห่างกันโดยระยะทางก็ได้นะของการที่ติดต่อเข้ามาหาคุณก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของ10ถ้วยมีไพ่พลังงานของไพ่6ถ้วยคนเก่าๆที่ยังตัดกันไม่ขาดเป็นไพ่6ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่พลังงานของคนเก่าๆที่ยังคิดถึงคุณอยู่ในวันเวลาที่ห่างกันออกมาในวันเวลาที่เขาเคยมีอนาคตร่วมกับคุณก็ได้ยังคิดถึงวันดีๆสิ่งดีๆที่คุณเคยมอบให้กับเขาอยากกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีสัญญาบางสิ่งบางอย่างสัญญาเพื่อขอโอกาสถึงการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้มีการปิดกั้นกันไปมีการบล็อกกันไปหรือมีเป็นฝ่ายคุณที่ลังเลและสับสนในความรู้สึกของคุณก็ได้ว่ากลับเข้ามาคราวเนี่ยเขาจะดีขึ้นหรือจะเช่าชู้เหมือนเดิมหรือกะการที่เขาอาจจะมีการเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรกับเราก็ได้นะเพราะมีพลังงานของไพ่เดวิลกับ5เหรียญนะครับอาจที่จะมีพลังงานการที่ตอนนี้เขาอาจที่เป็นพลังงานของการที่ มองในตัวตนของคุณคุณอาจที่เข้าใจที่จะแอบสืบแอบส่องมาคุณดูดีขึ้นคุณมีหน้าที่การงานที่เติบโตคุณมีทรัพย์สินเงินทองของมีค่ามากขึ้นก็ได้คิงถือถ้วยนะครับมีไพ่พลังงานของไพ่ควีนถือถ้วยนะมีพลังงานของ9เหรียญความโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณความเป็นอิสระการโฟกัสถึงเรื่องการเงินทรัพย์สินเงินทองหรืองานความรับผิดชอบหน้าที่ของคุณโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่หรือคนเก่าๆแอบสืบแอบส่องมาตอนนี้เขาอาจที่เป็นฝ่ายที่เสียดายคุณก็ได้นะเพราะคุณคือ The Empress เพราะคุณคือคนที่ ดูดีดูเด่นในช่วงนี้ก็ได้นะในตอนนี้เขาอาจที่จะคิดว่าคุณได้เริ่มโอกาสใหม่ๆหรือคุณอาจที่จะพบเจอคู่กัลยาณมิตรในช่วงนี้ของคุณแล้วก็ได้ The Fool เป็นพลังงานการหลุดพ้นการเริ่มต้นใหม่หรือคนเก่าๆเนี่ยในวันเวลาที่เขาหลุดจากคุณออกไปเขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่เคว้งคว้างในความรู้สึกไม่มีเป้าหมายในชีวิตของเขาก็ได้ไม่มีคนที่คอยเบื่อบอกเขาไม่มีคนที่คอยเตือนเขาไม่มีคนที่เคยเอาใจใส่เขาก็ได้ King of Wands ราชาถือไม้เท้านะมีพลังงานของไพ่ The Magician การวนกลับการหวนคืนหรือการที่นั่งคิดทบทวนบางสิ่งบางอย่างกับของเขาในสิ่งที่เขาหลงไปกับความรู้สึกที่เป็นเดวิลในความรู้สึกที่ทำให้ครอบครัวของเราต้องแตกกันออกมาก็ได้นะเป็นพลังงานของฝ่ายเขาที่วันหนึ่งที่เขาตื่นรู้กับพลังงานของในตัวตนของเขาแล้วเป็นพลังงานความคิดถึงความโหยหาความผูกพัน ความผูกมัดในความรู้สึกของเขาในตอนนี้ของเขาก็ได้นะอยากกลับเข้ามาเป็นคู่กับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะมีไพ่พลังงานของไพ่ Queen of Cup กับราชาถือถ้วยนะเป็นพลังงานของความเอาใจใส่เราเคยเป็นคนที่เคยเอาใจใส่เป็นคนที่เคยมีแบบแผนเป็นคนที่เคยวางเป้าหมายให้กับอนาคตของคุณและเขาเป็นคนที่เป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงวันเวลาดีๆที่มีร่วมกันก็ได้อยากวนย้อนกลับอยากหวนคืนมาในความรู้สึกเคลียร์ใจซึ่งกันและกันความลับไม่มีในโลกนะครับไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้าการกลับเข้ามาเคลียร์ใจในความรู้สึกของคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้มีโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ที่ดีของคุณอาจที่จะพบเจอโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักที่ดีของคุณด้วยก็ได้คุณจะดูถึงคนที่จะเข้ามาเนี่ยเขาจะเป็นพลังงานของคนที่พร้อมที่จะดูแลพร้อมที่จะทุ่มเทพร้อมที่จะปกป้องกับ ความรักที่คุณมอบให้กับเขาก็ได้นะ ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับขอดูพลังงานของไพ่ สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ ขอไพ่พลังงานของไพ่สรุปและแนะนำนะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ The High Priestess ความลับการปิดบังการซ่อนเร้นการความรู้สึกที่มันเหมือนเราที่จะเป็นพลังงานความน้อยใจกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาก็ได้หรือแต่ที่มีพลังงานของการที่ตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองอยู่ก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของไพ่ The Star ความสุขความสมหวัง แสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของตัวเองการเทกับปัญหาลงสายน้ำไปแล้วความทุกข์ความผิดหวังความเศร้าความเสียใจความสุขมันอยู่ที่ตัวของคุณนะครับมีไพ่พลังงานของสามดาบความผิดหวังความเสียใจหรือมีพลังงานการที่ยังมีพลังงานของความเป็นมือที่3อยู่ก็ได้นะมีไพ่พลังงานของ The Emperor นะมีไพ่พลังงานของ Judgment นะครับมีไพ่พลังงานของ1เหรียญในความรู้สึกลึกๆของคุณคุณยังมีพลังงานแห่งความมีบาดแผลในความรู้สึกของคุณอยู่ก็ได้นะตอนนี้อาจที่เป็นพลังงานการที่เราดูแลและเอาใจใส่ตัวของตัวของเราเองมากขึ้นนะครับถ้วยที่มันล้มไปแล้วก็คือความรู้สึกที่มันเสียใจมันผิดหวังไปแล้วมันคงย้อนกลับคืนมาในความรู้สึกไม่ได้กับประสบการณ์แห่งการเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมาเป็นพลังงานของเมเจอร์ใบสุดท้าย การสิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นให้กับตัวของตัวเองนะครับเป็นพลังงานการเรียนรู้เติบโตไปข้างหน้าของเราเป็นไพ่ของเดทจบเลิกราเพราะไม่หรือไพ่พลังงานของการรู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงการก้าวเดินในทุกๆวันของเราอาจที่จะพบเจอกับความทุกข์ความผิดหวังความสมหวังความสุขในตัวของเราความพลัดพรากในความรู้สึกแต่คุณจะอยู่กับความเป็นจริงและความเป็นไปนะครับมีไพ่พลังงานของไพ่ควีนเหรียญเป็นพลังงานของความมีเสน่ห์ความโดดเด่นในตัวของตัวคุณ The Hermit ชาวกันย์ลัคนากัน เป็นพลังงานของผู้คงแก่เรียนนะหรืออาจที่จะเราอาจจะไปไหว้พระเติมน้ำมันตะเกียงนะครับ เพื่อเพิ่มแสงสว่างแก่การนำทางชีวิตของคุณก็ได้มีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ปกปักรักษาชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะเป็นพลังงานของการที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนมีพลังงานของ คนที่ร่วมบุญร่วมกุศลกันมานำพาให้ได้มาพบเจอกันเป็นพลังงานของคู่บุญคู่อธิษฐาน คู่สร้างคู่สม คู่อุปถัมภ์คู่คนที่ค้ำจุน คู่คนที่เกื้อกูลซึ่งกันและกันคู่คนที่มีความเท่าเทียมในหัวใจของคุณและเขาก็ได้การพบเจอ ในตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้คุณได้มาพบเจอกับคู่คนที่เป็นคู่กัลยาณมิตรซึ่งกันและกันนะครับ คนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปหลุดพ้นเพื่อเริ่มต้นให้กับตัวของเราเองนะของชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ สำหรับท่านที่ จะทักไลน์เข้ามาดูดวงกับหมอโต๊ดช่วงนี้หมอโต๊ดยังไม่เปิดรับดูดวงนะครับหมอโต๊ดเดินทางนะครับช่วงนี้หมอโต๊ดอาจที่จะยุ่งๆหน่อยนะก็ขอขอบคุณสำหรับทุกๆท่านนะครับที่ รับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดกันนะครับสวัสดีนะครับ